สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ วันนี้เรามากินปาท่องโก๋กันนะคะนี่
เอาวันนี้ได้อะไรมา
ถุงนี้สองถุงเลยนะครับ
เอา เอาให้ทุกคนดู
เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ
โมโมจะเอาแบบไหนลูก
ขอแบบนี้นะพ่อ
เอาแบบมีเม็ด
ขอกินตัวนี้ด้วย
เออพ่อจะเอาให้เอา เอาแบบมีเม็ดบ่
เอาแบบมีเม็ด
เม็ดนั้นเหรอนะ
ไม่ดีกว่าขออันนี้ขออันนี้ไม่มีเม็ด
เอา โอ้มันมีหลอดมาแค่เดียวเองทำไงเนี่ยแล้วตัดผมใหม่เป็นไงบ้างหัวเป็นไง
เอิม
เย็นไหมลูก
ก็หนาวอยู่แหละยุงกัดไม่ค่อยมากัดหรอกเพราะหน้าหนาว
นะ ยุงมากัดหัวด้วยนะ
ไม่ไม่ค่อยมากัด
อืม เอาเป็นไงพูดคุยกับทุกคนหน่อยครับ
เอิม เมื่อวานเราไปนาลุงกงกันมานะครับ
แล้ววันนี้อ่ะวันนี้
วันนี้เราจะมา
มากินอะไร
ไปกินปลาท่องโก๋ครับ
ปลาท่องโก๋กับอะไรกับเต้าอะไร
นี่ ปลาท่องโก๋กับเต้าหู้นะครับอร่อยอร่อย
เอาจับตรงนี้เลยเนี่ยทำพ่อเด็กๆพ่อทำแบบนี้แหละ
นี่
เอาลองเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะใส่หลอดให้เอา จับเอา
อืม
นี่ จับดูดิ เอา
อืม
กินให้ทุกคนดูหน่อยให้ให้ทุกคนเห็นหน่อย
อืม
โอ้โหนี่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 ได้อะไรมาเนี่ยเอา ปลาท่องโก๋เขาว่ามันมีไส้ดิดูดิมันกัดดูดิเอา อือไส้อะไรลูกตัวนี้
อืม ไม่รู้อ่ะ
เอ้า มันมีไส้ไหมตัวเราเอาลูกลูกลองกัดดูอีกรอบหนึ่งสิครับ
มันเหมือนมีแยมอะไรเลย แต่มันไม่มี
นั่นมือดำไหนพ่อทำให้ด้วยลูก จับตัวนี้ไว้จับ อืม เอานนดู
อืมอร่อย
เออ ดูกล้อง
อร่อยจริง
มันเป็นรสอะไรลูก
ไม่รู้
เอาดูดิ โอ้โหปูดหมดเลย <laughs> อืม บอกทุกคนหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหมครับอืม อืม
เขาราดนมใส่ครับทุกคน
อ๋อมันมีนมอยู่นี่ด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ไส้นม มันมีไส้นมกับไส้ ไส้สังขยา กินเสร็จยังนี่
ยังเลย
อ๋อยัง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  <laughs> เดี๋ยวให้เหรียญนะครับ
น้ำผมกินไม่เสร็จใจอ่ะผมก็จะบอกว่า
บอกว่าอะไรครับ
ให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Chid Hario
โอ้ครับ <laughs> โอ้ย กดไลค์ติดกดติดตามช่อง Chid Hario เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ช่องเล็ก
น้อยๆ
ๆน้อยๆที่ ยังไม่มีทุนครับโอเค
อืม นมเต็มมันหกเต็มเลย
อันนี้คือ
เพราะนมมันหก
โอ้มันมีนมอยู่ในนี้เหรอลูกเอาโอเค เอาลูก เอาหมดแล้วเหรอ เอาโอเค
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chid Hario ด้วยนะครับ
มีมีอะไรอยากจะฝากบอกไหมว่าหน้าหนาวนี่เป็นไงให้ทุกคนแบบทำ
ให้ทุกคนเอ่ออยู่แต่ในบ้านนะครับ อย่าเล่นไฟ
อย่าเล่นไฟด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันไหม้ครับ
เออมันจะไหม้นะแล้ว
บ้านใครที่อยู่ใกล้ทุ่งนาอย่าเล่นไฟนะครับ
พวก อืมแล้วพวกเสื้อพวกอะไรนี่ทำยังไง
ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนด้วยนะครับ
อ๋อมันหนาวใช่ไหมครับเอาโอเคทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย